สวัสดีครับเมืองไทยสดชื่นเกษตรยุคใหม่มาแล้วนะครับวันนี้มาพบกับ อาจารย์โลดนะครับพลังงานพุทธคุณนะครับเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับก็ก่อนอื่นนะครับก็ ต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับมี หลายท่านนะครับทักทายเข้ามาแล้วก็สอบถามนะครับหลายเรื่องหลายราวมากนะครับหลังจากที่ผมนะครับไปปฏิบัติงานแล้วก็กว่าจะมีเวลามาอัด <coughs> มาทำคลิปนะครับให้กับหลายๆท่านที่ติดตามอยู่ ได้รับชมนะครับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับมา อัดคลิปทำคลิปนะครับเพื่อที่จะให้ เป็น เขาเรียกไงเป็นการเดินของ ของคลิปนะครับก็ไปเรื่อยๆนะครับ หลายวันนะครับหลายเดือนหลายปีหลายคนหลาย หลายเวลานะครับที่เราอยู่บนโลกใบนี้นะครับก็มีเรื่องราวหลายๆเรื่อง story หลายๆ story นะครับเข้ามาใน ในยุคของเรานะครับหลายคนนะครับสอบถามผมว่า บางคนก็ให้ดูดวงบางคนก็นะสอบถามหลายๆคนว่า ส่งภาพถ่ายนะครับส่งภาพถ่ายแล้วก็ ผ่านโซเชียลมีเดียหมายถึงว่าผ่านโทรศัพท์นะครับสามารถดูพลังได้ไหมนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่า ก็อยู่ที่เทคนิคการดูการจับนะครับว่าคนที่เขาดูพลังนั้นเขาดูแบบใดนะครับผมไม่ได้เชื่อผมนะครับว่า ผมจับไปแล้วนะครับมีพลังแบบนี้แบบนี้นะครับแต่คุณสามารถรู้ได้ด้วยตัวเองนะครับ ทุกคนสามารถรู้ได้ด้วยเองว่าสิ่งที่ ผมได้พูดไปนะครับนะเจตนาแบบไหนหรือว่าผมได้พูดไปแบบไหนแล้วถูกต้องไหมนะครับก็อันนี้ถ้าผิดพลาดผมก็ต้องขออภัยนะครับ ผมก็ไม่ได้โทษใครนะครับอาจจะเป็นที่ตัวผมเองสมาธิผมเองนะครับทำให้ อาจจะพลาดไปนะครับ ตรงนี้ทั้งนั้นนะครับก็มีหลายท่านนะครับก็เข้ามาใน Facebook ของผมนะครับ Facebook ของผมก็เมืองไทยสดชื่นนะครับเกษตรยุคใหม่ นะครับผมก็จะ หลายๆคนก็ติดตามนะครับหลายคนก็ขอเป็นเพื่อนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่บางครั้งไม่ได้รับแอดนะครับ ด้วยเวลาแล้วก็ได้ไปปฏิบัติงานอะไรต่างๆนะครับมันก็สืบเนื่องจากเวลาที่เราจะมาเล่นโซเชียลมีเดียนะฮะก็ อาจจะไม่ได้ เข้าไปดูนะครับแล้วก็กด รับให้กับทุกคนนะครับ หลายท่านที่ผมรับเป็นเพื่อนแล้วหรือยังไม่ได้รับนะครับก็มีการ เอ่อเขาเรียกอะไร ส่งเมสเสจมานะครับสอบถามหลายๆเรื่องว่า อ๋อครับหลายๆเรื่องเลยนะครับว่าเป็นเช่นไรบ้างนะครับ สำหรับภาพที่เรานะครับส่งมาให้นะครับ ผมก็ได้ดูนะครับได้ดูแล้วผมก็สัมผัสด้วยพลังงานเนี่ยครับ สัมผัสพลังงานเสร็จแล้วก็ตอบไปตรงๆนะครับ ตอบไปตรงๆนะครับว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ส่วนที่ท่านเชื่อหรือไม่นะครับอันนี้ก็อีกแบบนึงนะครับถ้าคนที่มาลองเฉยๆว่าเอ้ย จริงเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับผมต้อง ต้องขอไว้ก่อนว่าท่านถ้าท่านเจตนาดีก็โอเคนะครับแต่ถ้าเจตนาไม่ดีก็ ก็ก็แล้วแต่ท่านนะครับแต่ผมก็จะพูดตรงๆไปนะครับถ้าผิดพลาดผมก็จะโอเคครับแค่นั้นนะฮะ นะก็คือผมไม่ได้มีอะไรส่วนได้ส่วนเสียอะไรอยู่แล้วนะครับก็อยากเมตตาช่วยนะครับทุกๆคนเลย เพราะช่วงนี้มันวิกฤตเยอะนะครับหลายคนนะครับที่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่รู้สาเหตุเนี่ยผมก็จับพลังงานดูพลังงานให้นะครับก็ ปรากฏว่าก็มีสัมภเวสีเกาะบ้างอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องแก้นะครับอันดับแรกนะครับผมจะบอกกันเลยว่าการแก้นะครับ แก้ด้วยตัวเราก่อนนะครับแก้ด้วยด้วยตัวเราเอง นะครับ โดยที่ โดยที่ยังไงครับผมก็จะแนะนำนะครับแนะนำว่าแก้แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ นะครับผมก็เป็นแค่ผู้แนะนำเฉยๆนะครับแต่ไม่ได้ไปช่วยนะครับไม่ได้ถ่ายพลังงานตัวเองไปช่วยนะครับแค่แนะนำว่าแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราแนะนำไปแล้วเขาทำไปแล้วไม่ออกนะครับถือว่าเป็น เป็นกรรมสัมพันธ์ของเขานะครับหรือเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามเขามาแต่ถ้าเป็นสัมภเวสีทั่วไปนะครับที่มาเกาะมาแกะเฉยๆเนี่ยหรือว่าเป็นของที่ไม่ดีเข้ามาในตัวเนี่ยนะครับคนอื่นอาจจะเจตนาไม่ดีกับเราเงี้ยไอเนี้ยนะท่านก็สามารถช่วยตัวท่านได้นะครับก็คือทำยังไงทำยังไงนั้นก็ติดตามผมเลยกันนะครับเดี๋ยวผมจะมีคำตอบให้หรือว่าคอมเมนต์มานะฮะผมก็จะตอบเป็นรายบุคคลไป นะครับสำหรับคนที่ผมได้ช่วยไปแล้วนะครับหลายท่าน นะครับก็มีคอนเทนต์นะครับหรือว่าเรื่องราวสตอรี่นะครับกลับคืนมาว่าโอเคชีวิตดีขึ้นนะครับอันนี้ก็ถามว่าผมได้อะไรไหมผมก็ไม่ได้อะไรครับผมก็แนะนำไปเฉยนะครับแล้วก็สร้าง YouTube ขึ้นมาเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับทุกท่านนะครับได้ได้ไป นะครับ ก็ไม่ต้องมาแบบว่า ลองถามลองของอะไรไม่มีนะครับก็ผมผมไม่มีนะครับนะก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาลองนะครับผมปัญญาน้อยนะครับ <laughs> ครับครับ นะก็ สำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้โอ้พูดมาก็ห้านาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูพุทธคุณพระหนึ่งองค์นะครับพุทธคุณพระหนึ่งองค์นะครับ นะก็วันนี้ผมเจตนาที่จะมาแบบว่าเล่าเรื่องของการแก้คุณไสยถอนคุณไสยนะครับหลายคนถามผมมาเยอะมากแล้วก็การจับพลังงานจากภาพนะครับแต่ด้วยเวลาที่จำกัดนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาพูดในเรื่องของการถอนคุณไสยนะครับที่มันติดตามตัวด้วยตัวเองเราทำยังไง นะครับเราทำยังไงนะครับโดยที่ไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรนะบางครั้งการที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรเราเราก็ต้อง ทำบุญอุทิศบุญกุศลให้กับเขารวมถึงนะครับ ก็อโหสิกรรมขออโหสิกรรมให้กับ ทุกๆดวงแล้วก็รวมถึง นะครับให้ทุกๆดวงอโหสิกรรมให้กับเรานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เจตนานะครับ นะเจตนากฎหมายยังยังระบุเลยนะครับว่าเจตนานะฮะ อย่างผมก็เรียนด้านกฎหมายเนี่ยนะก็ระบุเหมือนกันเจตนานะครับกับ นะมันก็มีมีผลเหมือนกันนะครับดังนั้นเรื่องทางพลังงานก็มีผลเหมือนกันนะครับถ้าเราเจตนาดีก็ดีนะครับเจตนาไม่ดีก็มันก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับดังนั้นการถอนคุณไสยด้วยตัวเองนะครับก็ทำได้นะครับเราไม่ต้องไปเชื่อใครให้มากนะครับต้องเชื่อที่ตัวเราเองนะครับ ปัจจตังทุกอย่างคือปัจจตังนะครับแต่ให้มองว่า ทุกอย่างคืออนิจจังนะครับมันมีมันก็ดับนะครับทุกอย่างไม่มีตัวไม่มีตนนะครับนะอนิจจังทุกขังอนัตตา ไตรลักษณ์มีแค่นี้นะครับนะก็ เราปฏิบัติทำไปเรื่อยๆเราจะเห็นทุกอย่างมันเป็นอนิจจังอนิจจังหมายถึงอะไรอนิจจังก็คือสิ่งที่ นะครับไม่เที่ยงนะครับก็คือว่าเกิดขึ้นแล้วมันย่อมเนี่ยฮะเนี่ยขนาดผมพูดมันยังผ่านไปเลยมันก็คืออนิจจังนะฮะ มันไม่มันไม่คงทนนะครับ สิ่งใดที่มันเกิดขึ้นมันย่อมมีความทุกข์ความทุกข์ก็เป็นอนิจจังนะครับมันไม่มีใครหรอกนะครับเกิดมาแล้วก็ทุกข์ตลอดเวลานะครับ นะ ก็คือผมก็มี ครูบาอาจารย์สอนมาแล้วก็อยู่กับพระมานานนะครับก็ได้ซึมซับนะครับในในคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกขังก็คือว่า มันไม่มีใครหรอกครับที่เป็นทุกข์ตลอดเวลาคือเกิดมาแล้วเป็นทุกข์ไม่มีความสุขเลยมันไม่ใช่แต่ความทุกข์มันก็เป็นอนิจจัง มันไม่เที่ยงนะครับความสุขมันก็ไม่เที่ยงความเฉยๆมันก็ไม่เที่ยงดังนั้นชีวิตเรายังมีอยู่นะครับนะเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองเราทำได้นะครับเราทำได้ นะครับคนที่เขาทำให้เราได้บางครั้งคนคนนั้นยังยังมีดวงวิญญาณติดอยู่เลยครับนะผมก็เห็นหลายคนนะส่งส่งรูปภาพอาจารย์ที่ถอนคุณไสยให้ผมก็จับพลังงานดูโอ้โหครับก็เยอะนะครับก็เยอะคือพลังงานไม่ดีติดตามเขายังเยอะเลยไม่ใช่สายพุทธคุณนะครับและอย่างนี้จะให้คนคนอ่าคล้ายๆแบบนั้นนะครับก็ถอนให้เราได้ยังไงในเมื่อตัวเขายังยังมีอยู่นะครับก็ไม่รู้ว่าตัวผมมีหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจอาจนะอาจจะมีหรืออะไรเงี้ยนะก็แต่ครูบาอาจารย์เช็คให้แล้วก็คือ นะช่วงนี้ปลอดภัยนะครับช่วงนี้ปลอดภัยนะเจ้ากรรมนายเวรอาจจะตามยังไม่ทันนะครับยังไม่เห็นกันหรือยังไงนะฮะ นะก็ ทุกคนนะครับสามารถแก้คุณไสยได้ด้วยตัวเองนะครับ นะเดี๋ยวถ้าใครอยากแก้คุณไสยยังไงนะก็ ทักมาหาผมก่อนผมจะเช็คให้ก่อนนะถ้าเราเช็คกันได้นะเช็คปึ๊บปึ๊บปึ๊บส่งภาพส่งอะไรมาเช็คไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะก็เช็คแล้วก็ผมก็แนะนำนะแล้วก็เช็คกันอีกนะครับทุกอย่างมันก็ต้องชุดเช็คก่อนแล้วก็ชัวร์นะครับเช็คชัวร์เช็คชัวร์นะครับก็ต้องเช็คกันนะครับดังนั้นผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่ตอนนี้ยังมีวิญญาณที่ติดตามอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นวิญญาณที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจนะครับอาจจะไปทักท้วงเขามั่วไปหมดนะครับเขาก็มาเกาะแกะอยู่ทำให้ชีวิตต้องลำบากนะครับโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพนะครับส่วนเรื่องการเงินตอนนี้มันก็ drop ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศชาติหรือว่าตัวเราเองนะครับมันก็ drop แต่ไม่ต้องสงสัยนะครับแต่มัน drop เพราะอะไรมันด้วยเศรษฐกิจใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพนะครับเป็นเรื่องสุขภาพเนี่ยมันมีผลต่อดวงวิญญาณหรือพลังงานสีดำนะครับที่มาเกาะในตัวเราจนให้เหยินหยางเนี่ยนะภาษาจีนเขาเรียกเหยินหยางนะ มันก็จะมีสีขาวสีดำนะไม่ไม่ balance กันทำให้พลังงานใน ธาตุทั้งสี่ของเราเนี่ยมันแปรปรวนพอแปรปรวนก็ไม่สบายนะครับดังนั้นใครนะครับที่สงสัยก็ส่งภาพมานะครับเดี๋ยวผมจะตอบใน Facebook นะครับแต่ถ้าใน YouTube นะครับก็ ก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาเปิดดูนะครับเดี๋ยวผมจะ คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับแต่ท้ายดีก็คือเมืองไทยสดชื่นเกษตรยุคใหม่นะครับ ก็เข้าไปแล้วก็ แอดเป็นเพื่อนหรือส่งภาพมานะครับเดี๋ยวผมจะ ดูให้นะครับส่วนถูกไม่ถูก หรือว่าดูแล้วไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรกันนะครับบุญสัมพันธ์กันนะครับส่วนที่ว่า ถ้า ทักไปแล้วเชื่ออันนี้ก็ ก็ทำได้นะครับทำด้วยตัวเองไม่ต้องค่าใช้จ่ายไม่ต้องเลยนะครับก็ทำด้วยตัวเองเลยนะครับมีของดีที่บ้านคนที่ชอบ มีอย่างเงี้ยส่วนมากเขาจะมีของกันที่บ้านอยู่แล้วนะครับก็ ทำด้วยตัวเองได้เลยนะครับมีวิธีนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาจับพลังงานพระนะครับนี่จะเป็นสมเด็จนะครับสมเด็จไม่ทราบที่นะครับ สมเด็จไม่ทราบที่แต่ว่าให้ คนที่เขาดูพระนะครับเขาก็ดูแล้วนะครับแต่ผมวันนี้ผมไม่ ไม่ได้บอกว่าแท้หรือปลอมนะครับผมไม่ได้บอกว่าแท้หรือปลอมแต่ผมบอกว่าไม่ทราบที่นะครับ สมเด็จรุ่นนี้นะครับนะมีรุ่นน้อง ที่เป็นทหารนะครับให้ผมไว้นะครับ ตั้งแต่ปีห้าสี่นะครับผมไปพายเรือของอัครนาวานะ นะก็ให้ไว้มาดูกันว่าพลังงานด้านพุทธคุณของสมเด็จองค์นี้ท่านได้เมตตาลงแบบใดบ้างนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขมาครูบาอาจารย์นะครับ ครับจากนั้นก็ท่องคาถาหลวงพ่อปานนะครับ พุทธมะอุนะโมพุทธายะวิรัตโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทัสสีวิระทัสสาวิระอิติโยพุทธัสสะมามีมะมะพุทธัสสะสวาโหมพุทธมะอุนะโมพุทธายะ วิรัตโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทัสสีวิระทัสสาวิระอิติโยพุทธัสสะมามีมะมะพุทธัสสะสวาโหมพุทธมะอุ นะโมพุทธายะวิรัตโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทัสสีวิระทัสสาวิระอิติโยพุทธัสสะมามีมะมะพุทธัสสะสวาโหม ป้องกันนะครับ กันคุณใส่ครับ หากมีพลังงานของเทวดานะครับ นะครับก็ดูโดยรวมก็คือพลังงานแบบ ปกตินะครับพลังงาน ไม่แรงเกินไปไม่ ไม่น้อยเกินไปนะครับก็คืออยู่ในพลังงานปกตินะครับเพราะว่าผมเก็บไว้นานไม่ได้ ไม่ได้เอามาทำพิธีสวดมนต์ร่วมนะครับ แต่อธิษฐานทุกครั้งนะครับเวลาเราสวดมนต์เนี่ยผมก็อธิษฐานทุกครั้งก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ในรูปของพุทธธรรมสังฆะหรือว่ารูปปั้นที่อยู่ในห้องเนี่ยนะครับที่ผมนับถือที่อยู่ในที่อย่างใดก็ดีที่ท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือเป็นเทพเทวดาสถิตอยู่ขอให้ท่าน นะครับได้รับผลบุญทุกครั้งที่ผมได้สวดมนต์นะครับผมก็จะอธิษฐานอย่างนี้นะครับหลังจากอธิษฐานแล้วก็ค่อยสวดมนต์นะครับวันนี้ก็สวดมนต์เสร็จนะครับก็มาตอบคำถามให้กับทุกคนแล้วก็มาเล่าสตอรี่นะครับให้ฟัง นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ไม่มีคำถามนะครับเลยไม่มีคำตอบนะครับ เลยทำให้คลิปนี้นะครับต้อง นะสั้นๆนะครับสั้นๆสั้นๆแล้วก็จะเอาแนวทางใหม่ๆแนวทางดีๆนะครับหรือแนวทางเดิมๆที่ ที่หลายคนนะครับยังมองภาพเดิมๆอยู่นะครับว่าเอ้ยการแก้คุณไสยต้องไปหาอาจารย์อย่างเดียวต้องไปนู่นนี่นั่นอย่างเดียวไม่ต้องนะครับก็มันก็เป็นช่องทางที่เราต้องเสียเงินดังนั้นในเมื่อเศรษฐกิจอย่างนี้เราควรที่จะแก้ตัวเองก็ได้นะครับ นะครับก็ฝากหน่อยแล้วกันนะครับคลิปต่อไปต้องติดตามนะครับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามเพจ นะครับของอาจารย์โรจน์ด้วยนะครับแล้วก็ เฟซบุ๊กก็จะเป็นเมืองไทยสดชื่นเกษตรยุคใหม่นะครับนะแต่ Facebook เนี่ยก็จะเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยอะไรเงี้ยนะครับเพื่อให้มันสมดุลพลังงานมันสมดุลนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามและยังไม่ได้ติดตามแต่เปิดมาชมนะครับสำหรับวันนี้สิบห้านาทีผ่านไปแล้วนะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกคนวันนี้วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนสองห้าหกสี่นะครับบันทึกเทปไว้นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้เมืองไทยสดชื่นเกษตรยุคใหม่ลาแล้วนะครับสวัสดีครับ